กลับเข้าสู่นะักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียนเกเตอร์วันนี้เรามีดารานะักคิดเป็นเลื่อนเนื้อเชื้อไก่ของตลกมาถึง3คนดูแววแล้วไม่รู้ว่าใครจะน่าเชื่อถืมากกว่ากันนะครับ แต่นะจุดนี้ขอแนะนําก่อนเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังมากๆนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นทีมท,ที่นัเล่นจากโรงเรียนสมเด็จพระปิยามาหาราชโรมาียเขตและสีแดงเป็นน้องๆคนเก่งจากโรงเรียนทิวไผงงามและว,วันนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยครับกับข้อแรกของเราไปกันที่ประเทศสานธรัฐมาเลเซียครับ พี่ไอซ้ไซขอพาทุกคนบินลัดฟ้าไปที่สาพันธรัฐมาเลเซียไปรู้จักต้นกําเนิดชาวมาเลเซียกันที่รัฐมาละกาเมืองมรดกโลกที่ไม่ว่าใครที่ได้มีโอกาสมาเยือนก็จะต้องมนตสะกดความงดงามของบ้านเรือสไตล์ชิโนโปรตุกีสอย่างแท้จริงบ้านเรือนที่อยู่ริมสองฝั่งคลองสุดงดงามแต่วันนี้พิเศษกว่าทุกครั้งเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับบ้านเรือนแบบดั้งเดิมของชาวมาเลเซียกันที่หมู่บ้านดั บ้านดั้งเดิมของร้านมารากาจะเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงจากพื้นอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่เมื่อเดินขึ้นมากลางบ้านจะเปิดโล่งไม่มีหลังคาเนื่องจากประเทศมาเลเซียเป็นเขตร้อนชื้นจึงมีฝนตกเกือบทุกฤดูกาลหลาน,นี้ก็จะช่วยระบายน้ำและทำให้บ้านเย็นขึ้นอีกด้วยบ้านหลังที่เรากำลังชมอยู่นี้เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านที่นี่จึงเคยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาแล้วมากมายแถมที่นี่ยังรับจัดพิธีแต่งงานแบบดั้งเดิมอีกด้วย แต่น,นี่ก็คือห้องที่ใช้สําหรับเป็นเรือนหอของชาวมาเลเซียนั่นเองครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเดียวในเมืองมาลากาที่ทุกบ้านเป็นเครือญาติกันหมดเมื่อเราออกจากหมู่บ้านเพียงเล็กน้อยเราก็จะพบกับเมืองโฉมใหม่เป็นตึกสูงห,หรือโรงแรมต่างๆและเราก็เดินมาพบกับถนนสําคัญอีกเส้นหนึ่งนั่นก็คือ Li ตเติ้ลอินเดียคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนของชาวมาเลเซียเชื้อสายฮินดูนั่นเองครับ เราก็จะพบกับข้าวของเครื่องใช้และอาหารการกินสไตล์อินเดียแต่ในขณะที่เดินอยู่นั้นพี่ไอสไตล์ก็สะดุดตากับเจ้าของสิ่งหนึ่งที่วางขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อนลครับลักษณะเหมือนหินหรือแร่ธาตุน้องๆทราบไหมครับว่าเจ้าของสิ่งนี้มันคืออะไรไปลองดูกันที่ทีมสีน้ำเงินก่อนเลยครับกำลังคิดกันอยู่เลย คิดว่ามันน่าจะใช้จุดพวกทำพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆค่ะใช้ก้อนเนี้ยค่ะจุดไฟค่ะอาจจะคนอาจจะคิดว่ามันเป็นของขังหรือว่าอะไรที่แบบบรรดาให้มันสักพักเริ่มมีสำเนียงแล้วนะสำเนียงมาสำเนียงมาน้องน้องคนที่พูดเนี่ยเป็นญาติฝ่ายไหนกับพ่อผมเนี้ยไม่เอาอย่าไปอำน้องสาวตัวเองดิเออมาทั้งแถงเหมือนกันเออโอเคเอาไว้ขัดที่ไทครับขัดที่ไทย ไปกลับไปเห็นปะน้องเขาก็มีความคิดแบบอาจจะถูกก็ได้นะอไที่แผลบ้างเราคิดว่าน่าจะเป็นของกินค่ะรูปลักษณ์อาจจะมองเป็นหินแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นแร่ธาตุอะไรสักอย่างที่แบบเราต้องเอาไปทําอะไรสักอย่างและกินได้ประกอบอาหารได้อ่าปรุงอาหารได้ค่ะอ่าเอามว่าสีแเงินตอบมาแบบนี้ไปฟังสีแดงกันบ้างนะฮะหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกสารส้มที่เอาไว้ขัดจักกและงั้น งั้นงั้นน้องคนนี้ไปอยู่ไอ้นกทั้บดัดที่ใครเสร็จปั๊บาจักแรและตอก <c oughs> เ,เสร็จแล้วปั๊บเอาไปแกว่งน้ำต้มกินเอ้ยครบนะเป็นน้ำต้มจักรและอพอื่นบ้างนอื่นบ้างน่าจะเอาไว้ใช้รับมีดบั้งคะ่ะหินรับมีด <c oughs> ประมาณนั้นคะ่ะโอ้ยตรงตัว เหมือนบ้านเราก็มีขายแบบนี้เลยนะใช่เป็นแบบสีเหลี่ยมๆอ่าอ่ะถามพี่รอนบ้างหัวหน้าทีมครับครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมันเป็นหินที่เขาเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เขาอาจจะผ่านพิธีกรรมต่างๆมาแล้วก็เขาอาจจะวางขายเพื่อให้คนที่อยากจะนํากลับไปสักการะบูชาหรือว่าไปตกแต่งเพื่อความสวยงามเนี่ยคือสามารถครับซื้อ นะฮะเอาไปกลับไปบูชาได้ถือศักดิ์สิทธิ์ใช่ครับเพราะว่ามันอยู่ในบริเวณที่เป็นดิตตออินเดียใช่ไหมเป็นบริเวณที่มีเรื่องของของความเชื่อความเชื่อต่างๆเยอะนะฮะหลายอย่างนะมาลองฟังกันดีกว่าว่าแล้วดาราคีย์ของเราทั้ง3มิกครับผมเอนะครับหินแร่นี้นะครับนี่แล้วตะก้าตะก้าใส่หินเออนี่นะครับหินแร่นะครับเป็นจะเป็นหินหินประดับมรดกเขานิยมใช้กันมรดกไม่ใช่มลดกครับเอื่อเล่นดักไว้ก่อนเชื่อที่นะเชื่อแล้วมันต้องเป็นหิน ไ,ได้นี้เพราะว่าพ่อพ be ี่รู้จักกับตันที่ขับเครื่องบินหายไปไปถึงนู่นจู๋พอรู้จักกับรู้จักไหมเขารู้วัฒธนธรรมไงมีอะไรธนเวลาเครื่องบินบินไม่ถึงที่นะหน้าพี่หม่ำโต้ลมันตายแล้วไงมันไม่ทนไงพี่เพราะถึโดนด้วยครับน้องมิกบอกว่ามันคือหินที่เป็นแร่ธรรมดานี่แหละแต่ว่าเอามาใช้ในการทําเครื่องประดับเครื่องประดับใช่นะฮะครับผมซึ่งมันดูแล้วนี่คือของจริงเลยนะฮะมันก็ดูแข็งไอเรื่องหินเนี่ยนะฮะผมถนัดมาก และข้อมูลจริงๆน,ะะนี่คือเป็นหินมงคลของชาวฮินดูนั่นเองอนะฮะซึ่งชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยเขาจะมีเอาไว้เพื่อสักการะบูชาเทพต่างๆครับนะฮะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์เป็นหินมงคลครับผมอ้าวข้อ b ครับหินมงคลข้อ c ครับยิ้ครับไอที่ท่านเห็นกันเนี่ยมันจะเป็นหนมจากที่อะไรเนี่ย อะไรเนี่มาจากหลงจากหอเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วอะไรมันนั่งเหนียวอยู่ตรงนี้น้องหลุยน้องหลุยครับผมเป็นกระแม่จริงๆแล้วมัน ไม่อันนี้ไม่ให้แบบซุปไก่คนออะไรที่ไปต้มเลยที่บอกว่าน้องบอกไปต้มกินได้จริงนวมันเป็นยางไม้ถ้าดูใ้ใกล้นะนี่เห็นไกลๆไหมจริงๆแล้วมันเป็นยางไม้ครับที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะเหมือนในนี่นกํายานอ,ะอ่ะกํายานที่จุดถวายแบบว่าเป็นกลิ่นทูบหอมอเป็นสามเหลี่ยมเป็นกํายานแต่นี่คือแบบว่าคือทิ้งไปเลยนี่จุดเนียปีหนึ่งก็ไม่หมดนะเนี่ยทิ้งจุดแบบคือมันหอมฟุ้งเลยเมาอมันคือ ยางไม้ครับเอาละสิครับมีตั้งแต่หินแร่หินมงคลยางไม้ทั้ง3อย่างนี้ไม่ได้ไปเรื่องเดียวกันเลยนะเอาะดดนะครับคิดดีๆนะครับข้อแรกนะฮะคิดและกดครับ <Yeah. S 1> ข้อแรกครับมาดูกันว่าทั้งสองโรงเรียนนะครับคิดว่าตัวเลือกใดถูกต้องครับ yeah. Yeah. โอ้โหเอาละมาถูกทงเอาเลยสิครับก้อนหินนะฮะหรือเจ้าก้อนที่คล้ายกับหินนี้มันคืออะไรครับ ไม้ชนิดนี้มีไว้ใช้แทนกํายานทั่วไปนั่นแหละครับซึ่งกลิ่นจากยางไม้ก็จะมีกลิ่นอ่อนกว่ากํายานที่เราใช้กันครับเราลองไปดูวิธีใช้จากแม่ค้าคนสวยกันเลยดีกว่าครับซึ่งก่อนที่จะมาเป็นกํายานที่เราเห็นนี้เราจะต้องนำยางไม้ไปผสมกับผงที่ใช้ปั้นทูบเพื่อทำให้เกิดควันในตอนจุดพอได้เป็นก้อนอย่างที่เห็นก็จะนำมาทุบให้ได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วจึงนำไปจุดเพื่อใช้ในพิธีกรรมต่างๆ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะทุบให้เสียเวลาเขาก็มีแบบสําเร็จรูปที่มีขนาดพอดีพอดีให้เลือกซื้อเช่นกันนะครับแต่เจ้ากํายานนี้เป็นของนําเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับมีชื่อว่าซัมบรานีแต่กลับได้รับความนิยมอย่างมากที่ประเทศมาเลเซียครับน้องๆเห็นอย่างนี้แล้วเวลาเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องหัดสังเกตนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นจะได้เป็นการฝึกคิดวิเคราะห์นั่นเองครับ นี่ถ้าบอกแล้วซีซีซาซาบรานี่ผมอยากดูผมอยากใูอะไรทีเหลอว่าเดี๋ยวเราลองให้ดูให้ดูนะฮะชิมงานนะครับมาดูนะฮะอ่าคือมันเป็นยางไม้เอามาผสมนะฮะกับพวกที่ทำทูบแล้วก็เลยเห็นเสมือนกับว่าเหมือนกับว่าเเฮ้ยงาะมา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 ลองดูลองดูลองดูเป็นคนทำลายเข้าวของช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจุดได้จริงๆนะครับมันคือคล้ายๆกับยานเลยนะฮะง่ายๆครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ สรุปคะแนกันหน่อยดีกว่าครับข้อแรกของเราผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับทีมสีแดงนำอยู่9ต่อ5ครับไปต่อกันครับข้อสองพาไปที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เดินทางของพี่ไอสไตล์ในวันนี้มาอยู่ที่เมืองเซบูประเทศสาธารณารัฐฟิลิปปินส์ครับและพี่ไอสไตล์ขอพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ในประเทศฟิลิปปินส์กที่โบสถ์มาซิลิก้ามิโนเรเดลซานโตนีโนโบสถ์เก่าแก่ที่สุดของประเทศและเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปปั้นพระเยซูองค์น้อยอันเป็นที่เคารพสักการะของคริสตชน,นี่เป็นอย่างมาก โดยประวัติของรูปปั้นพระเยซูองค์น้อยที่เล่ากันว่าเฟอร์ดินานด์แมกเชลแลนนักล่าอนานิคมชาวโปรโต,ตุเกสเป็นผู้มอบให้กับพระราชินีของเมืองเซบูในสมัยนั้นเพื่อเป็นที่ระลึกข,ของการเป็นคริสเตชนของพระองค์ซึ่งในปัจจุบันนี้คริสเตชนชาวฟิลิปปินจำนวนมากต่างหลั่งไหลามาร่วมพิธีเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ในเดือนมกราคมของทุกปี เพื่อประกาศความเชื่อและถวายเป็นเกียรติแด่พระเยซูองค์น้อยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันอาทิตย์ที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์จะต้องเข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีบูชามิสซากันอย่างมากมาย แสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาและความเคร่งครัดในศาสนาคริสต์ของชาวฟิลิปปินได้เป็นอย่างดีซึ่งพี่ไอสไตน์ก็สังเกตเห็นอาก,กับกิริยาบางอย่างที่ชาวฟิลิปปินและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนต่างแสดงออกต่อหน้ารูปปั้นพระเยซูองค์น้อยน้องๆรู้ไหมครับว่าการแสดงท่าทางโบกมือเช่นนี้มีความหมายว่าอย่างไรไปดูกันฮะทีมสีแดงกันบ้างสีแดงผมว่าการโบกมือให้พระเยซูน้อยนี่อาจจะเป็นการ เหมือนกับเหมือนกับเราทักทายพระเยซูมากกว่าบอกว่าเราเป็นเป็นเป็นอเชาวคริสต์ที่ที่นับถือพระเยซูจริงๆก็เลยทักทายด้วยการทําท่าแบบไหนครับเฮ้ยเราเรามาแล้วเพราะมันเปเรามาแล้วเนอะคนอื่นบ้างคนอื่นบ้างคิดว่าน่าจะเป็นการไล่ความไม่ดีออกไปอะค่ะอ๋อเหมือนเหมือนลักษณะคือเขาไม่ทําอย่างนี้ใช่ไหมเขาทำอยังไงอย่างนี้เหรอ ก็คงแบบว่าบายๆอะไรเขาแบบความไม่ดีออกไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไล่ความไม่ดีง่ายดีนะน่ารักดีเนาะบายๆสีแดงบายยความไม่ดีออกไปบายๆจบความไม่ดีจะออกไปเองเอองั้นฟังพี่รอนก่อนนะหัวหน้าทีมผมคิดว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยด้วยด้วยความที่บริเวณนั้นเนี่ยมีมีผู้คนเยอะเวลามาสักการะนะฮะก็ง่ายๆครับหลักการเดียวกับน้องเลย ก็คือก่อนที่เค้าจะจะบูชาสกการะเนี่ยก็แค่แสดงตัวครับแสดงตัวให้เห็นว่าเฮ้ย เราอยู่ตรงนี้เหมือนเหมือนให้เห็นว่าเนี่ยเรามาเรามาแล้วเพราะว่าด้วยความที่อาจจะมีคนเยอะอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยจะโฟกัสที่ไหนดีก็เลยไปยกมือขึ้นเดี๋ยวก่อนป้ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะเข้าไปในนั้นที่มันร้อนถูกว่าคนใส่เสื้อจ็คเก็ตมันเปียกเลยยกในป่าแล้วเช็ดในป่ามันเป็นไปได้นะครับนี่คืออีกไอเดียหนึ่งอันนี้เป็นไอเดียร้อนใช่ไหมไอตอนท้ายเขาก็มีช่วงหน้าร้อนเข้าไปปุ๊บจ็คเก็ตร้อนทั้งเปียกเช็ดดูอย่างนี้แล้วถ้าเกิดสองข้างสองข้างไม่เดินเป็นลิงกุลังกุตังเลยเหรอต้องอย่างนัั้้้นนนไงงงี่่มตออเป็ยา มาไหว้พระไม่มาสวนสัตว์กันไม่รู้วิดีโอเห็นคนจักรกแลปเปียกเยอะอยู่ไงอาจร้อนนจะแค่ยกขึ้นมาสลับกันไปกันมาใช่แต่ของผมนี่ยืนยันครับว่าเป็นการแสดงตัวแสดงตัวแสดงตัวก่อนที่จะเข้าทําพิธีเคยเห็นว่าเรามาแล้วไปเสียเงินกันบ้างเสียเงิน น้องสาวค่ะน้องสาวน้องสาวอันนี้อันนี้น้องอะไรครับน้องอะไรครับอยากให้ตะกูลเราชื่ออะไรชื่อปาล์มค่ะน้องปาล์มหม่อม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 อะไรครับแล้วกลับบ้านได้กันหรือปค่ะก็ น่น่าจะเป็นการแสดงความเคารพมากกว่าค่ะเพราะว่าน่าจะมันหนูก็ไม่ไแน่ใจเขาเป็นประเทศนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีหนังสือเคยอ้างอิงว่าประเทศหนึ่งน่าจะแสดงความเคารพแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยอาเมนอ่าเป็นการแสดงความเคารพค่ะความเคารพเวลาพูดใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวฟันไปฉอพยายามไกลแล้วค่ะกลัวมันดูดไปที่พี่แพรบ้างจะบอกว่าท่าทางเนี่ย เป็นสิ่งสําคัญคและเราคิดว่าในเรื่องของการเป็นแบบนี้ค่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการใบาๆอย่างเดียวมันเป็นหลักสากลแต่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาน่าจะมีการบอบอกภาษาของท่านี้และถ้ายิ่งทํากับพระเยซูน้อยเนี่ยประวัติเนี่ยมันจะมีแบบความหน้าเขาเรียกอ,อะไรคะจุดจบของพระเยซูนเนี่ยหลายคนก็จะรู้แล้วว่าเป็นยังไงมันก็เลยอาจจะเกิดแบบชาวศาสนาคิ์ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากปลอบโยนพระเยซูของตัวเองอดังนั้นท่านี้หมายถึงโอโอ <c oughs> ที่นาการเลยได้เออดูดูน่ารักเนอะโอ้โหไม่ตอนตอนอธิบายมาตอนแรกนี่ผมดูว่าเออมีสาระมีเหตุผลนะมันดูน่าจะโอ้โหเนี่ยผมว่าเราเราเข้าข้อเอเลยครับข้ครับทักทายน้องทักทายแบบเฮ้ฮัลโหลอะไรอย่างนงี้เหมือนแบบคนไทยเวลาเดินผ่านแบบเห็นภาคนี้ยกมือไหว้ใช่ไหมแต่เป็นพระเยซูอย่างนงี้เราก็บอกมืออย่างนงี้เหมือนให้รู้โชควาเคนรพให้เขาเงเชื่อพี่ใช่ข้อนี้อยู่แล้วเพราะพ่อพี่รู้จักกับแมนี่ปาเกียว พ่อเขารู้จักทุกคนเลยนะแทุกคนแม่สมัยเรียนอยู่พาเวิร์ดเนี่ยพอดีแมนนี่ปาเคียวเขายังไม่ค่อยดังเขาเดินผ่านพ่อก็เรียนีพาเวิร์ดด้วยพาเวิร์ดในตรงยโสธรที่เขาเพิ่งปิดไปนะสรุปมันคือง่ายๆเลยคือบายๆนี่แค่นั้นใช่ครับทักทายเหมือนแบบเหมือนคนไทยเดินไปแล้วไหว้เมือนไหว้พระี่นี่ก็แค่อย่างนี้เออง่ายนะเออเหมือนน้องๆบอกเลยอย่าไปเชื่อครับอย่าไปเชื่อครับผมผมเนี่ยคือการอำลาครับ ประเพณีสาคนเลยเวลามาปุ๊บก็ไหวเวลากลับก็ไปแล้วนะลองนึกดูดีๆนะเมื่อกี้มีคนเหมือนจะถูกแล้วนะอ,ะอะเอเนี่ยทักทายคะนะ,ะส่วนเอ็มบอกว่าอําลาอำลาไบ,าบา่ายถ้าอย่างนั้นซีแะครับจริงๆแล้วคิดผิดกันหมดเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปลุกฮะปลุกอะไรปลุกของอะไรบ้า อย่างถ้าเป็นแบบเราบ้านเราไหว้พระเราก็จะจุดธูปแล้วเราก็ยกมือไหว้แล้วเราก็ขอพรแต่เราไม่รู้ไงว่าท่านตื่นหรือยังเราไม่รู้ไงว่าท่านตื่นหรือยังแต่นี่ของประเทศเขาเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือการปลุกให้ตื่นถ้ามองว่าแค่นี้ปลุกยังไม่ตื่นอาจจะยังไม่ตื่นไงอาจจะแบบเฮ้ยเราจะขอพรเนี่ยแล้วถายังไม่ตื่อยงยังไม่ตื่นอีก ทุกคนก็อยู่อย่างนี้กันหมดอ่ะเอ้าก็ไม่แน่ตอนเขาไอตอนเขายังไม่ได้เฉลยไงตอนที่เขาถ่ายแต่เขาเห็นแค่แบบเออโบกมืออย่างนี้ตอนพักเนี่ยที่แบบพอรู้ว่าตื่นแล้วถวายของเนี่ยหนีเลยอ้าวคือการอย่างนี้คือเป็นการปลุกให้ตื่นครับผมเอบีหรือว่าซีครับดูแต่ละข้อนี่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเลยนะ ท่าทางการโบกมือเหล่านี้ว่ามีความหมายอะไรกดครับมาดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของแต่ละข้อนะฮะมันค่อนข้างลึกนะฮะแต่ว่าเข้าใจง่ายน้องๆคิดว่าท่านี้นะครับคือการบอกอะไรกับ เยสูน้อยครับมาดูกันนะอ้าวพวกนี้อะไรเนี่ยเอาน้องคิดว่าไม่ใช่การปลุกให้ตื่นสักเท่าไรเพราะสีแดงมาแค่สี่น้ำเงินมาหนึ่งมีใช่ไหมครับคนกดหรือเครื่องช็อตดูดีไหม้าโบกมือ ที่ชาวฟิลิปปินส์ทำแบบนี้หมายถึงอะไรครับ กสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าการโบกไม้โบกมือให้พระเยซูองค์น้อยแบบนี้มีความหมายว่าอย่างไรย้ายแล้วจ้านักคิดตะลยุยอาเซียนอาเซียนทุกเกตเตอร์ขอย้ายเวลาความสนุกมาเป็นทุกบกมองเย็นวันพฤหัส,สบดีย้ำนะคะทุกวันพฤหัส,สบดี6มองเย็นพบขับคำถามชวนคิดสกิดให้เรียนรู้เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป